ตัว BBIK นะครับวันนี้ชวนคุณอาร์มเข้ามาคุยกันคุณอาร์มสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณบอมครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ
เชิญเลยครับ
โอเคครับ ก็สำหรับ BBIK Group นะครับ เมื่อวานรายงานงบการเงินไตรมาสที่ 4 นะครับ Net Profit เนี่ยอยู่ที่ 127 ล้านบาทครับ โตขึ้น 87% quarter quarter 24% year on year นะครับ แล้วก็สูงกว่า forecast ประมาณสัก 15% โดย ที่ออกมา beat forecast เนี่ยหลักๆ ก็คือมาจากในแง่ของพวก operating margin ที่ดีกว่าคาดเอาไว้นะครับ โดยงบที่เติบโตค่อนข้างเยอะนะครับ quarter quarter เนี่ยหลักๆ มาจาก seasonal effect นะครับ เพราะว่า Q4 ปกติจะเป็น peak season นะครับของพวก tech consult นะครับ เพราะว่า พวกบริษัทที่เป็น corporate ต่างๆเนี่ยก็จะเร่งนะครับเบิกจ่ายนะครับใช้งบ ของปีนั้นๆให้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ พวกนี้เนี่ยมันจะมาลงในช่วงของไตรมาส 4 เนี่ยค่อนข้างเยอะ ขณะที่ year on year growth นะครับก็มาจากในส่วนของธุรกิจการทำพวก Digital Transformation เนี่ยเป็น driver หลักนะครับ อันนี้เนี่ย ทำให้ภาพรวมรายได้เนี่ยมีการเติบโตนะครับ โดยใน Q4 เนี่ยรายได้ overall เนี่ยโตราวๆสัก 10%นะครับ year on year นะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูไส้ในเนี่ยตัว drive เนี่ยก็คือจะมาจากอันแรกเนี่ยคือตัว Soft Skill นะครับ Soft Skill เนี่ยคือตัว ที่เขาทำคอร์สพวก training course ต่างๆนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือทำร่วมกับทาง The Standard นะครับ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็คือในเรื่องของพวก การทำ transformation นะครับสองอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตัว drive รายได้เนี่ยหลักๆเลยนะครับสำหรับไตรมาสที่ 4 แล้วก็ในแง่ของ net profit margin นะครับไตรมาสนี้เนี่ยออกมาเป็น record high นะครับอยู่ที่ 28.2% นะครับเทียบกับQ3 เนี่ยอยู่แค่ 17.7 นะครับแล้วก็ Q4 ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 25.1% โดย margin ที่ดีเนี่ยอันนี้เนี่ยมันก็ทำให้ภาพรวมงบเนี่ยไตรมาส 4 เนี่ยออกมา beat นะครับแล้วก็เป็น record high นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Bluebik โดยต้องอธิบายอย่างนี้ว่าธุรกิจของ Bluebik เนี่ยมันคือคนนะครับก็คือใช้คนมาทำงาน ทีนี้เนี่ยพอเขามีงานเพิ่มขึ้นแต่ว่าคนเขาใช้คนเท่าเดิมเนี่ย ไอ้ส่วนรายได้ส่วนเพิ่มที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ยมันก็ไหลลงมา bottom line เลยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันเลยทำให้net margin เนี่ยมัน expand นะครับจากเรื่องของพวก operating leverage economy of scale พวกนี้เนี่ยมันก็เข้ามาช่วยค่อนข้างเยอะ โดยไตรมาสที่1นะครับoutlook เนี่ยแน่นอนว่า quarter quarter เนี่ยน่าจะ drop นะครับตาม seasonal นะครับแต่ว่า year on year เนี่ยคิดว่ายังจะโตอยู่นะครับ ปีนี้เนี่ยเราเห็น demand ในฝั่งของ corporate เนี่ยที่ดีขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับปี 2025 ก็คิดว่าปีนี้เนี่ยน่าจะเห็นภาพรวมนะครับของ growth เนี่ยอาจจะดูดีกว่านะครับเมื่อเทียบกับปี 25 โดย backlog นะสิ้นปีเนี่ยอยู่ที่ 838 ล้านนะครับเทียบกับสิ้นปี 2024 เนี่ยก็ค่อนข้าง flat นะครับแต่ว่าความแตกต่างก็คือว่างานหลังๆเนี่ยเมื่อก่อนคือจะได้เป็นงานเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆเนี่ยมาเป็น1โปรเจกต์เลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยบางทีโปรเจกต์ใหญ่ๆ1อันเนี่ยเขาซอยแบ่งออกมาเป็น2เฟสเป็น3เฟสนะครับเลยทำให้ ภาพรวมของ backlog เนี่ย visibility เนี่ยมันดูสั้นลงนะครับแต่ว่า จริงๆแล้ว demand เนี่ยบริษัทเรายังค่อนข้างโอเคอยู่นะครับเพราะฉะนั้นrecommendation ยังเป็น outperform call นะครับ target price อยู่ที่ 31.16 ครับ
คุณอาผมถามนิดนึง คือ มันเรียกได้ไหมว่ามันเป็นรอบใหม่
ก็ อาจจะพูดอย่างนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วปีที่แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นปีที่ ค่อนข้างยากลำบากนะครับของกลุ่ม Tech Consult นะครับงาน ค่อนข้างหายากนะครับทั้งงานภาครัฐแล้วก็งานภาคเอกชนซึ่งถ้าเกิดเราดู คู่แข่งอื่นๆที่อยู่ในตลาดนะก็จะเห็นว่าผลประกอบการเนี่ย ลดลงนะครับในเชิงของ year on year เนี่ยเกือบทั้งหมดเลยนะครับก็คือยังมี Bluebik นี่แหละเป็นตัวเดียวที่ยังพอที่จะเติบโตได้อยู่นะครับในเชิงของ year on year ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอปีนี้เนี่ยพอภาพใหญ่ที่มันดูแล้วมันฟื้นขึ้นเนี่ยผมคิดว่า room growth ในส่วนของ Bluebik เนี่ยก็คิดว่าน่าจะเปิดกว้างกว่านะครับเมื่อเทียบกับคู่แข่งครับ
ครับคุณอาผมถามนิดนึงในเชิงของตัวปีนี้นะครับอย่างที่คุณอาบอกว่าไตรมาส1กับไตรมาส4นี่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะนะครับแต่ว่า พอเวลามีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ขึ้นมาเนี่ยตอนนี้ Bluebik เขามีสัดส่วนในการรับรู้รายได้จากรัฐบาลกับเอกชนยังไงบ้างนะ
ตอนนี้เนี่ยยังอยู่ประมาณสัก 10-15% นะครับงานภาครัฐนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็นงานภาคเอกชนซึ่ง บริษัทก็ตั้งเป้าว่าอยากจะขยายเนี่ยไอ้ 10-15 เนี่ยขึ้นไปเป็นประมาณสัก 25-30% นะครับให้เป็นงานภาครัฐ
อืม
ครับซึ่ง
อืม
so far ก็คิดว่าด้วยการที่โอเคเริ่มมีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่เนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดเราดูโปรเจกต์ต่างๆของรัฐบาลเนี่ยต้องใช้การทำ transformation เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็
อืม
ผมคิดว่าในแง่ของ track record นะครับของ Bluebik ที่ทำ งานภาครัฐเนี่ยผมคิดว่า track record เขาค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็น opportunity นะครับสำหรับงานภาครัฐในปีนี้สำหรับบริษัทด้วยครับ
โอเคได้เลยครับคุณอาวันนี้ขอบคุณทางคุณอามากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ